ข้าศึกคราวนี้อันตรายมาก ฝีมือร้ายกาจและโหดเหี้ยม แต่ภารกิจของเรนโบว์คือการปกป้องโลก เราจึงต้องมุ่งมั่นต่อไป แม้ในยามที่เราเพลี่ยงพล้ำ เราปกป้องผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เราวางแผน เราเตรียมพร้อม เราปรับตัว เราทำทุกอย่างที่จำเป็น เพราะศัตรูมันไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างแน่นอน ไม่ว่าพวกมันจะเล็งเป้าไปที่ใคร เรนโบว์ก็จะไปคุ้มกัน ไม่ว่าพวกมันจะไปที่ไหน เรนโบว์ก็จะตามไปเพื่อหยุดยั้ง เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เราฝึกฝนกันมาเราเชื่อมั่นในทักษะของเราและยอมรับความเสี่ยง เราเสี่ยงชีวิตเพื่อจุดมุ่งหมาย เราละทิ้งซึ่งความแตกต่าง และยึดมั่นในหลักการแม้เผชิญอุปสรรค นี่คือเหตุผลในการมีอยู่ของทีมเรนโบว์ โลกนี้ต้องการผู้ที่ยืนหยัดกำจัดความมืดมิด มันคือหน้าที่ คือคำสัญญาของเราเมื่อฝุ่นควันจางหาย เราจะได้จดจำไว้ว่าเรานั้นเป็นใคร เราต่อสู้กับการก่อการร้ายในระดับโลก เราคือเรนโบว์ ร่วมกัน เราจะชนะศึกนี้
ทั้งหมดเป็นไปตามแผนของเดมอส กำลังเข้าสู่เฟสสอง โฟโบสสิ้นสุดการสื่อสาร